ดราม่าเก่าเพิ่งจบไปครับ มีดราม่าใหม่ให้นางเอกสาวริชชี่ อรเณศต้องเคลียร์อีกแล้วครับ เพราะล่าสุดเธอและก็หนุ่มคู่จิ้นอย่างหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์นะครับไปออกรายการหนึ่งที่มี สาม พิธีกร หนึ่งในนั้นเป็นพี่ม้า อรนภาครับที่เคยมีประเด็นกับริชชี่ก่อนหน้านี้ แม้ สาม พิธีกรจะไม่ได้สัมภาษณ์ทั้งคู่เองนะครับ แต่บางคำพูดก็เหมือนมีการพูดพาดพิงกันจากประเด็นก่อนหน้านี้ จนทำให้แฟนๆของริชชี่เนี่ยไม่พอใจ ซึ่งทั้งก็อตและริชชี่เองครับก็บอกว่ายังไม่ได้ดู เพราะตอนถ่ายทำเนี่ยถ่ายแยกกัน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ อยากฝากบอกแฟนคลับว่าอย่าโกรธกันเลย มองว่าพี่เขาเนี่ยอาจจะเอ็นดูเท่านั้นเองครับ
ไม่ได้ดูตรงนั้นเลยครับ แต่ว่าดูแค่แบบว่าคนที่เขาให้กำลังใจมากกว่าในในใน
ครับ
part part ดราม่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไร
ตัวลิ ตัวลิศเองอะครับเพราะว่าเหมือนมีประมาณแบบว่าเขาบอกว่าไม่ให้พิธีกรพูดไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
กับตัวพี่มาเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีพี่แม่พี่ชมพู่แล้วก็ตัวพี่มาคือตัวพี่ชมพู่เป็นคนเปิดประเด็นก่อนเรื่องว่าทำไมว่าแบบ อยากไปตีแบดไหมอะไรอย่างนี้
พี่พี่หมายถึงว่าถามหนูอยากไปตีแบด
ค่ะแม่ชมถามพี่มา
ตอนตอนปิดรายการ ผมว่าอาจจะลิฟอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้เออ
หนูไม่หนูไม่ได้หนูไม่เป็นไรเลยค่ะใช่
คือหนูไม่ได้ทราบมาก่อนหรอครับว่ามันมีประเด็นดราม่าเหมือนว่าแฟนคลับออกมา
ใช่
เหมือนก็ก็เห็นบ้างแต่ว่าหนูไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกโกรธไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะหนูว่าพี่เขาไม่ได้ไม่น่าได้ตั้งใจอะไรแบบ
ปกป้องเรา ตัวตัวแฟนคลับเราเองมองว่าเหมือนว่าตัวพิธีกรไม่ให้เกียรติเรา
ก็อาจจะเล่นๆมั้งครับผมว่า
ตอนตอนที่ที่ถ่ายทำกันไม่ได้รู้สึกว่าเขาพูดอะไรพาดพิงขนาดนั้น
เราไม่ตอนถ่ายตอนถ่าย
ไม่ได้รู้
มันถ่ายแยกกันนะครับผมไม่
เราไม่
ใช่
ได้เจอ
แต่ว่าตอนก่อนหน้านี้ก็ทางทีมงานเขาได้มีติดต่อไหมว่าทำไมถึงให้ไปถ่าย outdoor ทำไมถึงไม่ได้เข้าถ่ายในรายการอะไรอย่างเงี้ย
ไปตีแบบ
เพราะว่ามันตีแบดครับเป็น activity อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราสองคนทำได้ดี
อ๋อ คือ
จริงๆนั่นแต่ตอนนู้นหนูอะก็หนูก็ไม่ได้โกรธอะไรใครเลยค่ะแล้วมันก็หนูว่าไม่ได้ต่อจากยาวจากไหนเลยเพราะหนูไม่เคยโกรธอะไรเลยอยู่แล้วค่ะ
แต่ตัวลิศจะย้อนไปดูไหมครับกับคำพูดทิ้งท้ายก่อนจบรายการที่เขาเหมือนมีการเลียนแบบเสียงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เป็นคนคนชอบล้อเลียนหนูอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูแบบอาจจะ บางทีเราฟังแล้วเราก็แบบอ้าวเราพูดอย่างนั้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ
เออ ก็ถือว่ามองผ่านไปใช่ไหมครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้หน่อย
มาเคลียร์ดราม่าเสร็จนะครับมาเลยถามถึงเรื่องสถานะของคู่นี้หน่อย
ครับ
ว่าเห็นสนิทสนิทกันคู่จิ้นกันแบบนี้
อืม
มีโอกาสจะขยับเป็นแฟนกันหรือเปล่าเหมือนที่แฟนคลับเนี่ยเชียร์กันนะฮะริชชี่ก็ยืนยันครับบอกว่าก็อตเนี่ยไม่ได้จีบ แล้วก็ยังไม่พร้อมจะมีแฟนตอนนี้เป็นแค่เพื่อนกันดีแล้วครับ